ครับสวัสดีครับนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้วิทยุสื่อสารนะครับยี่ห้อ YAESU รุ่น FH-912 นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่อแนะนำวิธีการลบช่องที่บันทึกไว้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆนะครับเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ ตอนนี้วิทยุสื่อสารของผมเนี่ยได้มีการบันทึกช่องไว้หลายช่องนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปเราจะลบช่องออกอย่างไรนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับขั้นตอนแรกครับเราใช้ปุ่มนี้นะครับปุ่มด้านล่างหมุน เพื่อหาช่องที่เราต้องการจะลบนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะลบช่องที่10นะครับ เจอช่องที่10แล้วขั้นตอนต่อไปคือกดปุ่ม F ค้างไว้นะครับ มันจะมีช่องที่กระพริบอยู่นะครับ หมุนหาช่องที่เราต้องการลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือช่องที่10กระพริบอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับกดปุ่ม MR ไว้1ทีนะครับหน้าจอก็จะเริ่มมาที่ปุ่ม เริ่มมาที่ช่องแรกนะครับที่เราบันทึกไว้ในเครื่องนะครับทีนี้เรามาค้นหาดูว่าช่องที่10ของเรายังอยู่หรือเปล่านะครับใช้ปุ่มนี้หมุนนะครับ ไปดูว่าช่องที่10ยังอยู่หรือเปล่านะครับช่องที่10หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากต้องการจะลบอีกก็ทำวิธีการเหมือนเดิมนะครับค้นหาช่องนะครับจะลบช่องที่8นะครับ ก็หมุนไปหาหมายเลข8นะครับกด F ค้างไว้นะครับหมุนตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับช่องหมายเลข8แล้วก็กดปุ่ม MR 1ทีครับแล้วก็หมุนหาช่องที่8นะครับช่องที่8ไม่มีหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับวิธีการลบช่องที่บันทึกไว้ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับรบกวนกดติดตามหรือ Subscribe ในช่องกาสลองบนยอดดอยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ